หรือใครๆ
รับราชการค่ะ ค้าขายอะค่ะ
รับราชการทหารครับ
เป็นแม่บ้านค่ะ ครูค่ะ เป็นนักศึกษาเรียนอยู่อะค่ะ
นั่นคือหลากหลายอาชีพในสังคมไทยเรา ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะเคยเจอเจอมาบ้าง หรือบางอาชีพก็ไม่เคยพบปะกับผู้คนที่ทำงานอยู่ในสายงานนั้นๆเลย แต่มีอยู่อาชีพหนึ่ง ที่ผมคิดว่า สักวันหนึ่ง ทุกคนต้องได้เจอพวกเขา เพียงแต่ในวันนั้น คุณอาจจะไม่รู้ตัว ว่าคุณได้พบเจอพวกเขาเขาแล้ว
เรื่องราวในหลากอาชีพของคนเรานั้นมีอยู่มากมายที่หลายคนฝันที่อยากจะเป็น แต่มีอยู่อาชีพหนึ่งที่คนส่วนใหญ่หวาดผวา กลัวแม้เพียงแค่ก้าวเข้าไปสัมผัส อาชีพที่เกี่ยวข้องกับความตาย และร่างไร้วิญญาณของผู้คนมากมาย นั่นก็คือ เจ้าหน้าที่ห้องดับจิต
ตอนแรกเลยเพื่อนแนะนำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คิดว่ามันเป็น งานที่ท้าทาย เพราะบางคนอาจจะมองว่าเป็นเป็นงานที่น่ากลัวและมีความน่ารังเกียจเพราะเป็นศพอะนะ แต่ผมคิดว่าเออเป็นเป็นงานที่น่าลองทำกลัวนี้ก็มีอยู่บ้างนิดหน่อย เมื่อคนอื่นรุ่นพี่ๆที่เขาทำอยู่ก่อนเรา เขาก็คนเราก็คนเนี่ยเขาสามารถทำได้ เราก็น่าจะเรียนรู้งานนี้ ก็เลยถึงตัดสินใจว่าเออจะลองทำดู
ภารกิจสำคัญของผู้ที่ก้าวมาเป็นเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตนั้น พวกเขาจะต้องเรียนรู้กับการจัดการศพทุกศพ เริ่มตั้งแต่การได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตในตึกผู้ป่วยต่างๆ และจัดเจ้าหน้าที่ไปรับศพเพื่อนำกลับมาดูแล จัดเก็บเอาไว้ในห้องเย็นในอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อให้คงสภาพของร่างไร้วิญญาณทุกร่างให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อญาติพี่น้องของพวกเขาสามารถนำศพไปบำเพ็ญกุศลได้ต่อไป
สภาพในกรณีที่รับศพมาแล้วไม่มีไม่มีญาติ เราก็จะ นำศพเข้าพักศพ ไว้ในตู้แช่ที่สำหรับเก็บศพ ก็คอยดูอุณหภูมิรักษาสภาพศพ ก็คอยดูความเรียบร้อย ความเย็นนะลบสี่ถึงหกองศา แล้วก็จะรอประมาณสามวัน ผ่านไปแล้วก็จะมีการเสนอเรื่องทางเอกสารเขียนเป็น รายงานเสนอผู้อำนวยการ หัวหน้าพยาบาล แล้วก็จะส่งฝังรอญาติที่มูลนิธิ ซึ่งเราจะติดต่อกับประสานกับทางมูลนิธิอีกทีหนึ่ง ให้เขามารับศพไปฝังไว้รอญาติ เราจะ เรียกเสมือนหนึ่งว่าเขาเป็นญาติเรา ก็คารวะศพทุกครั้ง ก็จะก่อนที่จะไปจับไปยกหรือไปทำอะไรกับเขาเนี่ยก็จะบอกกล่าว
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนี่เป็นผู้ช่วยของพวกเรานี่ได้รับการฝึกหัด ได้รับการฝึกหัดโดยมากจะได้จากคนที่ เคยเข้ามาในห้องมาช่วยบ่อยๆลูกหลานก็เป็นเป็นตระกูลเขานะลูกหลานก็พ่อเขาอยู่ที่นี่แล้วลูกก็จะมาวนเวียนช่วยแต่งตัวศพบ้างช่วยยกศพบ้างช่วยฉีดยาให้ศพบ้างนะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกที่มีความเข้มแข็งด้านจิตใจเราอยากจะได้คนที่มีความรู้ในด้านนี้ที่ที่มีความรู้ในทาง ศพทางอะไรนี่นะ เข้ามาจริงเขาได้เรียนมาทางทฤษฎีแต่ทางปฏิบัติเขาไม่ได้เรียนพอมาเจอของเราเข้านั้นนะ หายไปหมดครับเมื่อรับศพมาปุ๊บทีแรกเพื่อนนี่แล้วก็ ต้องผูกข้อมือศพผูกด้วยเชือกแล้วมีป้ายแขวน มีป้ายแขวนที่ข้อมือ ว่าเป็นชื่ออะไรแล้วก็ส่งศพเก็บไว้ในห้องเย็นก่อนเพราะเรามีภูมิติดลบถึงแปดองศาสิบองศาติดลบได้ก็จะมีเสิร์ฟศพนั้นไว้เพราะฉะนั้นศพพวกนี้จะไม่มีการเน่าเลยเสร็จแล้วก็นำศพไปผ่าเมื่อผ่าเสร็จก็เอามาเก็บ ไว้ที่ในห้องเย็นอย่างรอญาติที่จะมารับศพไม่ทราบชื่อสำคัญที่สุดที่ตายไม่รู้เป็นผู้ใดก็ไม่รู้ลอยน้ำขึ้นมาเนี่ยนะอันนี้ก็ต้อง ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงสังเกตดูร่องรอยต่างๆตามร่างกายมีรอยสักมีแผลเป็นติดตัวมีฟันกี่ซี่ฟันหลอหน้ารูปร่างเป็นไงผมหงอกผมดำเรา record ไว้หมดแล้วถ่ายรูปไว้นะฮะถ่ายรูปพิมพ์มือถ้าส่งไปกรมพิสูจน์หลักฐานนะก็จะสืบตัวบุคคลตรงนั้นได้บางรายที่เขาขอบริจาค เอาไว้บางอย่างที่ลูกตาอย่างเงี้ยนะทางนิติเวชนี่ลูกตาสำคัญโครงกระดูก นะโครงกระดูกนี่เอาไปซ่อมแซมคนที่ยังมีชีวิตอยู่ขาหักอะไรเนี่ยนะโครงเยื่อบุเยื่อหุ้มสมองอะไรอย่างเงี้ยนะเราเอาไปใช้ได้พวกนี้ก็จะเก็บพวกนี้ไปทางคลังของเราที
และด้วยภาระหน้าที่ที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศพในหลากรูปแบบคลุกคลีอยู่กับร่างไร้วิญญาณมากกว่าใครๆมีหลายคนเชื่อกันว่าบรรดาเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตจะต้องมีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิญญาณเจ้าของร่างที่เสียชีวิตซึ่งจะต้องก้าวเข้ามาอยู่ในห้องดับจิตแห่งนี้จนกว่าจะถูกนำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีของศาสนาต่างๆ
เรื่องของวิญญาณผมมีความเชื่อว่ามีแต่ว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ที่ว่าเขาแสดงให้เห็นโดยตรงส่วนมากจะเป็นการสังหรณ์มากกว่านะก่อนเราจะได้รับโทรศัพท์ติดต่อมาจากทางตึกเนี่ยบางทีเหมือนมีคนมาเรียก มาเรียกเรา ว่าพี่ให้ไปที่ตึก อายุรศาสตร์อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เราก็ สะดุ้งแล้วก็ ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรแต่พอสักพักก็ได้ได้รับโทรศัพท์ว่ามีคนไข้เสียอย่างนั้นมีฝันเนี่ยบางทีคนที่เขาเสียมาเนี่ยเขามีรองเท้าของเขา ญาติบอกว่าช่วยใส่รองเท้าให้คุณแม่แล้วเราใส่แล้วมันหลุดทีนี้เราเอาวางไว้ข้างๆก็เข้าฝัน บอกว่า ช่วยเก็บรองเท้าให้ลุงด้วย เราก็ออกมาดูก็จริงว่ารองเท้าหล่นแต่เราก็ไม่ได้ไปกลัวหรือนึกกลัวหรืออะไรตรงนั้นเพราะเราคิดว่าเออเขาก็เหมือนเหมือนกับเราเพียงแต่เป็นคนละมิติ
ในขณะที่คนทั่วไปเห็นศพแล้วรู้สึกหวาดกลัว แต่สำหรับพวกเขาเจ้าหน้าที่ห้องดับจิต เขากลับรู้สึกว่าศพทุกศพเปรียบเหมือนญาติพี่น้อง และเป็นงานที่พวกเขารัก ซึ่งจะต้องคอยดูแล จัดการร่างทุกร่างให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด ซึ่งงานที่พวกเขาทำทุกคนภูมิใจกับการทำหน้าที่ให้กับผู้เสียชีวิตทุกคนเป็นครั้งสุดท้าย
คนที่ดูแลหน้าที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยกับส่วนของที่เป็นแพทย์เองอะค่ะจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างอะ
ที่เขาดูแลตัวเองนี่ เรื่องของศพที่จะน่ากลัวก็คือเรื่องที่เชื้อโรคจะเข้ามาสู่ตัวเรา เช่นโรคเอดส์เป็นต้นเราก็ต้องแนะนำว่าวิธีการที่ทำศพพวกนี้เนี่ย นะฮะต้องป้องกันให้ดีเรื่องจิตใจพวกนี้เขาเก่งมาตั้งต้นแล้วเนี่ยเราก็ training เขา training ที่สำคัญคือเรื่องฉีดยา ฉีดยาศพฉีดยังไงถึงจะไม่เน่า ศพผ่าแล้วนี่เน่าง่ายฮะเพราะทุกจุดมันรั่วไปหมดก็ต้องมีการมัดที่นนดึงตัดเส้นเลือดตรงโน้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไปศพถึงจะ preserve ได้ รู้สึกภูมิใจ ที่ได้รับใช้ สังคมได้รับใช้ประชาชน นะครับ และให้ก่อก่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ แก่สังคมเยอะ
รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องดีอะ เป็นเรื่องบุญกุศลนะเราทำไปด้วยแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเราได้บุญนะทั้งๆที่ไม่ใช่ญาติเราแต่เราได้ช่วยเขาได้ร่วมงานเขาเราได้ทำบุญอยู่บ่อยๆในขณะที่เราปฏิบัติหน้าที่ คิดว่า ภูมิใจนะภูมิใจอย่างอย่างยิ่ง และก็ มีความคิดไปอีกว่าทุกอาชีพอ่ะ ใครก็ตามที่เลือกแล้วที่ตัวเองตัดสินใจแล้วแล้วลงได้ทำแล้วเนี่ย ก็ต้องภูมิใจต้องมีความภูมิใจ ศึกษาให้ถึงแก่นแท้ของงานให้ได้แล้วเราก็จะได้อะไรดีๆในงาน
นับเป็นอาชีพที่น่ายอมรับนับถือ ที่สำคัญคือสูงส่งกว่าพวกขายยาบ้าตั้งร้อยเท่าพันเท่า คุณผู้ชม เชื่อไหมครับ ว่ามีคนเขาใช้มีดอย่างนี้ สับลงไปบนแขนนี่ โดยที่ ไม่ระคายผิวหนังเลย เพราะอะไร แล้วเขาทำไปเพื่ออะไรกัน ช่วงหน้ามาฟังคำเฉลยครับ
ความรู้สึกตรงนั้นเจ็บคมของเหล็กที่กระแทกถูกเนื้อเจ็บเจ็บจริงแสบปวดแสบปวดร้อนจริง